ครับเดี๋ยวนี้ผมพามาดูนะครับแผ่นเมลามีนนะครับที่เป็นลายนะครับสำหรับทำเฟอร์นิเจอร์ บิวอินนะครับก็จะเป็นครัวหรือว่าอาจจะเป็นตู้เสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นแผ่นเมลามีนนะครับก็ส่วนนี้นะครับความหนานะครับก็จะมีความหนาตามที่โรงงานเขาระบุมาครับตัวนี้เป็นรหัสนะครับแล้วก็ความหนาตามที่ระบุนะครับก็เป็น8มิล18มิล25มิล50มิลนะครับแล้วแต่ที่เราจะเอาไปใช้นะครับตัวนี้ก็คือตัวรหัสของเขานะครับ ก็ตัวนี้ผมจะมาให้ดูสีคร่าวๆนะครับว่ามันมีสีแบบไหนบ้างนะครับถ้าเกิดมีใครมาสั่งทำนะครับก็สามารถเลือกจากตัวรหัสตรงนี้ได้นะครับก็ทำเป็นวิดีโอไว้ให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นลายหินอ่อนนะครับตัวแรกนะครับ อันนี้เป็นผิวนะครับสีขาวนะครับ ปกตินะครับก็อันนี้ออกจะเป็นสีแบบออกเทาๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายหินนะครับก็จะเป็นหิน สีขาวขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายหินกับลายไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนลายผ้านิดหนึ่งนะครับเป็นผ้าแบบ พวกลายผ้านะครับ เป็นอันนี้ก็ ลายผ้าเหมือนกันนะครับสีเข้มขึ้นมานี้จะดูว่า texture นะครับมันจะมี texture ที่มันไม่เหมือนใครนะครับ มันจะแตกต่างอยู่นะครับตัวนี้เป็นของโรงงานนะครับที่ไต้หวันนะครับ ก็เป็น ตัวนำเข้าทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นลายไม้นะครับ ไว้ในคลิปต่อไปนะครับผมจะพาไปดูนะครับว่าตกแต่งควรใช้สีแบบไหนคู่กันนะครับถึงจะสวยนะครับ อันนี้เป็นลายสีขาวนะครับมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ก็มีอีกเยอะนะครับอันนี้ก็มาแค่ชุดหนึ่งให้ดูนะครับอันนี้เป็นลายหินนะครับ ก็จะเป็นพวก ทำหลังทีวีก็ได้นะครับตู้หลังทีวีนะครับ หรือว่าเป็นตู้เสื้อผ้านะครับหรือเป็นตู้อะไรส่ง ใช้ได้หมดเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้จะออกเป็น เหมือนเป็นลายหนังนิดนึงนะครับนี่นะครับเห็นเพื่อนๆเห็นนะครับพยายามจะพลิกให้ดูนะครับ ลายหนังตัวนี้ก็เป็นลายไม้ตัวนี้ก็เป็นยอดนิยมเหมือนกันนะครับ ครับสีปีชนะครับ อันนี้ก็เป็นลายหินตัวนี้ก็นิยมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวหลังจะไปถ่ายที่บ้านให้ดูนะครับที่บ้านผมก็ใช้ลายนี้อยู่นะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็น ลาย สีขาวเรียบๆนะครับส่วนใหญ่ตัวที่เป็นเรียบๆนะครับก็จะไปตัดกับตัวที่เป็นลายๆนะครับก็ต้องเลือกให้มันเข้ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งสีนี้ก็นิยมเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นลายไม้ ส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับก็จะเป็นลายไม้นะครับกับลายหินนะครับ อันนี้เป็นลายไม้ที่สีเข้มหน่อยครับ ลายไม้ก็มีสีเข้มสีอ่อนนะครับ ถ้าได้มาจับนะครับมันจะมีผิว มันจะมีบางรุ่นนะครับที่เป็นผิว texture หนาขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นผิวแบบเรียบๆหน่อยนะครับ นี่ครับ เห็นการกระทบกระแสงครับก็จะแบบดูผิวเรียบๆหน่อยครับตัวนี้ก็จะเป็นพวก ลายหินนะครับ นี่ออกลายเป็นหินอ่อนหน่อยนะครับ เป็นลายหินธรรมดาแล้วก็ลายหินอ่อนนะครับตัวนี้ก็จะมีลายครับเวลาเป็นแผ่นใหญ่ๆจะสวยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นแผ่นออกสีขาวนะครับผมตัวนี้สวยนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นแผ่นแบบตัวนี้เป็นลายหนังนะครับ จะเห็นนะครับลายหนังสีขาวนะครับ ก็ ตัวนี้บวกเป็นทำพวกงานเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ ทักทายมาได้เดี๋ยวผมจะเอาสีอื่นมาให้ดูอีกนะครับ เป็นชุดอื่นนะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ ก็เก็บไว้เป็นวิดีโอนะครับ ก็สามารถ เลือกจากชุดนี้ได้นะครับ